บัดนี้เป็นวันที่ 23 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เป็นวันที่ 3 ที่ข้าพเจ้านายฉัตรชัย ป้องเขต ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดที่ 6 ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo yācaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā.
Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā abhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tasseva taṇhāya asesavirāganirodho cāppaṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho udapādi ตังโขปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปะริญญาตันติเมภิกขเวบุพเพ อนะนุสุเตสุสัมเมสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนะนุสุเตสุธัมเม สุจักขุ อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกข สมุทโยอริยสัจจังปหาตัน พันติเม ภิกขเวบุพเพอนะนุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุ อุทปาทิญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปะ หีนันติเม ภิกขเวบุพเพ อนะ นุสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปา ทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจ จันติเมภิกขเวบุพเพ อนะนุ สุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง จัตถิกา ตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิวิชชา วิญชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทัง ทุกขนิโรธ คา มินี ปฏิปทาอริย สัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขนิโรธ คา มินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาเว ตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุ สุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข อุทปาทิ ทุกขนิโรธคามินี ปฏิ ปทา อริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุ ธัม เมสุ จักขุ อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ยาวะกีวัจจังจะ เม ภิกขเว อิเมสุ จะ ตูสุอริยสัจ เจสุ เอวันติปะริวัจ จัง ทวา ทะ สาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิ เนวะตาวหัง ภิกขเว สะเทวะเก โลเกสะมาระเก สะพรัมมะเก สัสสะ มะระพรามะนิยา ปะชายะสะเทวะนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัญจยาสิง ยะโย ยะโตจะโขเมภิกขเว อิเมสุ จะ ตูสุ อริยสัจเจ สุเอวันติปฏิวัจจัง ทวาทสาการังยะ ถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อะถาหังอภิกขเว สะเทวะเก โลเก สะมาละเก สะพรัมมะเพเก สัส สะมะนะพรัมมะนิกานะพรัมมะนิยาปะชายะ สะเทวมนุสายะ อนุตตรังสัมมา สัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัตยานิสิง ญายัจจะปะนะเมทัสสะนัง อุทปาทิ อะกุปปาเมวิมุตติ อายะมัตติมา ชาติ นัตถิธานิ ปุ นัพพะโวติ อิ ทะมะโวจะ ภควาอัตตมานะปัญจวัคคียาภิกขุภควะโตภาสิตังอภินันทุงอะมัสมิญจะ ปะนะเวยกะละสมิงนัสมิง พันนะมาเน อายัสสมะโตโกธัญญัสสะ วิระชัง วิตะมะลังธัมมะจักขุ อุทปาธิ ยังกิจิ สมุทยมัตถัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมะจักเขบุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุง อะตัมภควตา พาราณสิยังอิสิป ตะเน ภิกขวาทาเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติ ตัง อัปปปิวัตติยังสามะเนนะวะพรัมมะ เนนะวะเทเวนะ วามาเลนะ วะพรัมมุนา วาเกนะจิวาโลกัมมินติ กุมมานังเทวนังสัทธังสุวตา จตุมหาราชิกาเทวาสัทธ ม นุสาเวสุง จตุมหาราชิกานังเทวนังสัทธังสุวตา สุวตา วติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุ ตาวติงสานังเทวนังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุ สา เวสุง ยามนังเทวนังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ตุสิตานัง เทวนังสุทธัง สุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวนังสัทธังสุวตามะ ปะละนิมมิตวสวัต ตีเทวาสัทธมนุสาเวสุง ปะละนิมมิตวสวัตตีนัง เทวนังสัทธังสุตวา พรัมมกายิกาเทวาสัทธม นุสาเวสุงเอตัมภควตา พาราณสียัง อิสิปตะเน มิขทาเย อนุตตรังธัมม จักกัง ปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สามะเนนะ วาพรัมมาเนนะ วาเทเวนะ วามาเลนะ วาพรัม มุนาเวเกนะจิวาโก กัสมินตาติ Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca āloko obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Koṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti.